ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญที่ได้เฮ็ดมามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ คิดการใดกะขอให้สมมุ่งมาดปรารถนา รวดเร็วทันใจเนาะค่ะ ที่สำคัญคือวันที่ 17 มกรา ปี 68 ขอให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ถูกหวยรัฐบาลแตกสามโตตรงบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะพี่น้อง ทางวัดเขาสุกิมเนาะค่ะ วัดหลวงพ่อสมชายกำลังสร้างพระมหาเจดีย์ใหญ่เนาะค่ะ อยากให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่ผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะ จังหวัดจันทบุรีเนาะค่ะพี่น้อง มาร่วมทำบุญกันหลายๆ เด้อพี่น้อง มีส่ำใดเฮาก็เฮ็ดส่ำนั้นเนาะค่ะ มี 5 บาท 10 บาทกะเฮ็ดตามกำลังค่ะ ทำบุญทำตามกำลังมันจั่งสิได้บุญเนาะค่ะพี่น้อง โชคดีรวยๆ ค่ะ ต้อนรับปีใหม่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องขึ้นไปไหว้พระขอพรบนศาลาเนาะค่ะ ก็จะเป็นพระปางมหาจักรพรรดิเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปนั่งสมาธิแผ่เมตตา ขอพรสวดมนต์กันเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้เนาะค่ะ สามารถร่วมสวดมนต์แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆ กันค่ะ ศรัทธามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอค่ะ คนเฮาคิดดีทำดีค่ะพี่น้อง ทำบุญสร้างบารมี คิดสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนา ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นพระปางมหาจักรพรรดิเนาะค่ะ เฮาก็สามารถสวดมนต์เนาะค่ะ บทคาถามหาจักรพรรดิได้เนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมค่ะ อีกจุดหนึ่งค่ะ ที่แบบศักดิ์สิทธิ์แฮงเนาะค่ะ ไผมาอย่าลืมมาขอพรเด้อพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ พาพี่พาน้องค่ะ เบิ่งความสวยงามตามวัดวาอารามเนาะค่ะ เจี๊ยบก็บ่มีหยังให้พี่น้องเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ FC เบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่ถามไถ่เข้ามาเนาะค่ะ ว่าอาการบ่สบายเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง ก็หายแล้วเนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องเป็นห่วงค่ะ ขอบคุณในความเมตตาที่พี่น้องมีให้เช่นกันค่ะพี่น้อง บ่มีหยังตอบแทนเนาะค่ะ บ่มีหยังให้ นอกจากคำว่าน้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญค่ะพี่น้อง